ดีลยักษ์ Open AI AMD
อือฮึ
ก็เป็นปัจจัยหนุนนำนะครับ ให้หุ้นในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ของบ้านเรานี่ก็ปรับตัวขึ้นมา
ครับ
แรงนะ
อืม
หลายวันละ
ใช่
แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นปัจจัยสนับสนุนหลัก
อือฮึ
ต่อตลาดหุ้นไทย
ใช่
ให้มีการปรับตัวขึ้นมาในรอบนี้นะครับ
นะครับ นะครับก็ดีลใหญ่ที่ว่านี้ครับ ก็คือกรณีของ Advanced Micro Device Inc. นะครับก็คือ AMD ที่เรารู้จักกันนะครับผู้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์รายใหญ่ของโลกนะครับก็มีการ เขาเรียกว่า จับมือกับทางตัวของ Open AI นะครับก็มีการเตรียมติดตั้งเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับพวก Data Center อะไรต่างๆ ตรงนี้นะครับ ก็1กิกะวัตต์นะฮะของในแง่ของปริมาณนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นดีลใหญ่ที่คาดการณ์กันถึงในแง่ของว่ามันจะเกิดการลงทุนอย่างมหาศาลในดีลระหว่างตัวของ AMD กับตัวของ Open AI ในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ฮะจากประเด็นตรงนี้นะครับก็เลยทำให้เมื่อวานเนี่ยก็ทำให้หุ้นอย่างที่คุณวาพูดถึงกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ในบ้านเรานะฮะก็คือมีอยู่ 4 หุ้นนะฮะก็ต้องบอกว่าปรับตัวขึ้นมาร้อนแรงนะครับนำโดยเดลต้าเมื่อวานเนี่ยปรับตัวขึ้นมานะครับ 5.87% ด้วยกันนะครับก็มาปิด189บาท50 สตางค์มูลค่าการซื้อขายเฉพาะเมื่อวานเดลต้าตัวเดียวนะครับ 4,830 ล้านบาทเมื่อวานนี้มูลค่าการซื้อขายได้รวม 34,000 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับอยู่ในเดลต้าแล้วก็ตามมาด้วยฮาน่านะครับปรับตัวเพิ่มขึ้น 6.9% นะครับก็ 24บาท80 มูลค่าการซื้อขายเมื่อวาน 1,134 ล้านบาท ถัดมานะครับ KCE เมื่อวานนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นถึงเกือบ 10% นะครับก็ปิดที่ 25บาท25 ตังค์มูลค่าการซื้อขาย 808 ล้านบาทแล้วก็ตัวของเคลคอมนะฮะเมื่อวานนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นอาจจะน้อยกว่าชาวบ้านหน่อยนะครับประมาณสัก 1% นะครับแต่ว่ามูลค่าการซื้อขายเมื่อวานเนี่ย674 ล้านบาทด้วยกันเลยนะครับอันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ที่มันสอดรับก็เรื่องของ AMD กับ Open AI เมื่อวานนี้นะครับ
ในส่วนของบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าก็ประเมินนะครับหุ้นในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ว่าเข้าสู่รอบของการฟื้นตัว ทางนี้ก็แนะนำเก็งกำไรหุ้น นะฮะในกลุ่มอย่างเช่นKCE
ครับ
HANA Calcom อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวตามเขาเรียกว่าหุ้นตัวตามนะ
หุ้นตัวตาม
ตามจากพี่เดลต้า ซึ่ง 3 หุ้นนี้ทั้ง KCE HANA และก็ Calcom ถือว่ายังคง laggard นะจากตัวเดลต้าอยู่มาก แนะนำ HANA ให้ราคาเป้าหมายนะครับ 28 บาท ตรงนี้เองก็มองว่ามีโอกาสที่จะได้งานผลิตชิปจากลูกค้ามากที่สุด
ครับ
รองลงมาก็จะเป็นในส่วนของ KCE ราคาเป้าหมาย 27 บาท 75 สตางค์ แล้วก็จะมีตัวของ Calcom นะฮะแนะนำ
ครับ
Trading ก็คือซื้อเก็งกำไร ในกรอบ 6 บาท 50 ถึง 7 บาทด้วยกัน
อ่า
ฟากของบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้อันนี้อีกหนึ่งความเห็น
ครับ
ระบุว่าราคาหุ้นเดลต้านั้นปรับตัวขึ้นตาม sentiment จากกลุ่มเทคโนโลยีในสหรัฐที่ฟื้นตัวแรงนะครับหลังข่าว AMD จับมือกับ Open AI อย่างไรก็ดี เตือนนะฮะว่าเดลต้าที่ได้ทะยานขึ้นมาทำจุดสูงสุดใหม่นั้น อาจจะถูกตลาดหลักทรัพย์ขึ้นเครื่องหมาย Trading Alert
อันนี้เตือนนะเตือนแรงไปหน่อยแรงไปหน่อยนะครับ
ก็ก่อนที่จะเป็น Trading Alert ของตลาดหลักทรัพย์
ครับ
อันนี้เจอ Tisco Alert
เออ
นะ
ครับ
โอเคไปดูกสิกรไทย
กสิกรไทยก็ระบุนะครับว่าราคาหุ้นเดลต้าที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นทำสถิติสูงสุดใหม่ 185 บาทนะฮะก็ เป็นประเด็นเดียวกันฮะเรื่องของการลงทุนในธุรกิจศูนย์ข้อมูลหรือว่า Data Center นะฮะในของ ที่มีดีลที่เกิดขึ้นนะครับโดยทางฝ่ายทางวิจัยของทางกสิกรไทยเนี่ยประเมินว่ากำไรสุทธิในไตรมาส 3 ของเดลต้าเนี่ยมีโอกาสกลับมาอยู่ที่ระดับ 6,000 ล้านบาท ก็ถือว่าใกล้เคียงกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับจากยอดขายที่มีการขยายตัวได้ทั้งเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาและก็เทียบกับไตรมาสที่ผ่านมาด้วยนะครับแม้ว่าเผชิญแรงกดดันจากค่าเงินบาทที่แข็งค่ากว่าปีก่อน อย่างไรก็ตามนะครับระดับราคาปัจจุบัน 185 บาทเนี่ยเดลต้าเนี่ยซื้อขายในอัตราส่วนราคาต่อกำไรสุทธิต่อหุ้นหรือว่า PE นะครับ100 เท่านะครับ ไปแล้วนะครับก็เท่ากับว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ย 5 ปีย้อนหลังที่ แบ่งเป็นเขาเรียกว่า มากกว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานสะท้อนตลาดกำลังให้น้ำหนักต่อการเติบโตในอนาคตที่สูงนะครับก็ดูแล้ว PE มันไปขึ้นไปเป็นร้อยกว่าเท่าแล้วนะครับ แล้วก็มองนะครับว่าอีกปัจจัยที่ต้องติดตามคือหุ้นกู้แปลงสภาพของบริษัทแม่นะครับมูลค่า 525 ล้านเหรียญสหรัฐนะฮะซึ่งสามารถแปลงเป็นหุ้นเดลต้าได้ หากราคาทะลุ 187.6 บาทนะครับโดยผู้ถือหุ้นกู้แปลงสภาพตรงนี้ฮะจะทำกำไรได้ทันทีถึง 40% จากราคาอ้างอิงของตราสารก็ทำให้มีความเสี่ยงที่อาจจะเกิดแรงขายทำกำไรเกิดขึ้นได้หากว่าหุ้นมีการปรับตัวขึ้นใกล้เคียงกับระดับดังกล่าวนะครับ
ก็คือโดยสรุปเนี่ยในแง่ของ valuation ปัจจุบันเนี่ยนะฮะก็ถือว่า เป็นราคาที่ค่อนข้างจะสูงเพราะว่าอย่างปีนี้เองเนี่ยถ้าเทียบกับประมาณการเท่ากับว่าราคาปัจจุบันซื้อขายอยู่บน
ครับ
PE ratio ประมาณสัก 100 เท่า
อ่า
ส่วนถ้ามองไปถึงประมาณการปีหน้าคือปี
ครับ
69 นะฮะมันจะคิดเป็นการซื้อขายบน PE ratio เนี่ยที่ประมาณ 85 เท่า
ครับ
ซึ่งไม่ว่าจะ100 เท่าหรือ 85 เท่า
อือฮึ
มันก็สูงกว่าค่าเฉลี่ยย้อนหลัง 5 ปีมากกว่า 2 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน
อ่าใช่ครับ
นะฮะ ก็สะท้อนว่าตลาดเนี่ย ให้น้ำหนักต่อการเติบโตในอนาคตสูง
อืม
นะฮะแต่ก็มันเป็นความเสี่ยงไงพอราคาหุ้นมันปรับขึ้นมาเยอะๆแบบนี้
ครับ
หากว่ามันมีเหตุการณ์หรือสถานการณ์ใด
อือฮึ
แม้ว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเดลต้าโดยตรงแต่เป็นเรื่องของภาพรวมตลาด
ครับ อืม
นะมันก็อาจจะเป็นตัวไปกระแทก
ครับ
ให้ราคาหุ้นเนี่ยมันปรับตัวลงอย่างรวดเร็วก็เป็นได้ใช่ไหมแล้วก็กอบกับว่าเดลต้าเองก่อนนั้นมีการออกหุ้นกู้แปลงสภาพก็คือตัว
อา
convertible bond นะฮะซึ่งไอตัวเงื่อนไขการแปลงเนี่ย
ใช่ อือฮึ
มันจะส่งผลทำให้ผู้ที่แปลง ตราสารตรงนี้มาเป็นหุ้นสามัญสามารถขาย
อืม
ทำกำไรได้ในทันที
อา
เพราะที่ระดับราคาปัจจุบันเนี่ย
ครับ
สูงกว่าราคาในการใช้สิทธิ์นะฮะ
อือฮึ
มากถึง 40%
เออใช่กำไรเลย
อันนี้มันเป็นความเสี่ยงว่าถ้าแปลงมาปุ๊บกำไร 40% เอาใครไม่ขายล่ะ
เออเอาก่อนแล้วต้องถูกขายออกมา
คืออย่าลืมว่าหุ้นกู้แปลงสภาพ
ครับ
โดยส่วนใหญ่
อืมๆโดยส่วนใหญ่นะ
อันนี้ไม่ได้ระบุเฉพาะเจาะจงที่ตัวเดลต้านะ
อืม
โดยส่วนใหญ่เนี่ยบริษัทใดที่ออกหุ้นกู้แปลงสภาพ
อือฮึ
อันดับแรกคือชัดเจนว่าเขามีความต้องการทางการเงิน
อาใช่
ถูกไหม
ครับ
สองเนี่ย เอาเข้าจริงแล้วหุ้นกู้แปลงสภาพพี่สุประชัย
ครับ
มันเหมือน ออก PN ออก BE อ่ะ
อืมๆๆเออๆๆ
ก็คือออกตั๋วแลกเงินมันคือการยืมเงินดีๆนี่เอง
อืม อาๆ
ซึ่งมันแตกต่างนะ
ครับ
คือถ้าบอกว่าออกหุ้นกู้
อืม
อันนั้นคือการยืมเงินตรงไปตรงมา
อาตรงไปตรงมา
แต่หุ้นกู้แปลงสภาพ
ครับ
ฟังดูอีกอย่างมันเหมือนการเพิ่มทุน
อืมเออๆๆใช่ๆ
ถูกไหมเพราะมันก็ต้องมีการออกหุ้นเพิ่มทุนเพื่อมารองรับการแปลงสภาพ
อือฮึ
ตราสารหนี้มาเป็นตราสารทุน
อาใช่
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยต้องบอกว่าไอ้หุ้นกู้แปลงสภาพเนี้ยมันเหมือนกับการกู้เงินนั่นแหละมากกว่าการที่เป็นหุ้นเพิ่มทุน
อืมๆๆครับ
ใช่ไหมฮะที่คำถามว่ากู้เงินโดยปกติมันก็ต้องมีดอกเบี้ย
อือฮึ
แต่การกู้เงินผ่านหุ้นกู้แปลงสภาพเนี่ยดอกเบี้ยมันอาจจะต่ำ
อาอาจจะต่ำอาจจะต่ำ
ก็ดีกับบริษัท
อาดีกว่าบริษัท
แต่
อือฮึ
นะไอ้ที่ดอกเบี้ยต่ำอะ ในโลกของความเป็นจริงมันก็ไม่มีเจ้าหนี้รายไหน
อืม
ใจดีขนาดนั้นหรอก
อือฮึอา
งั้นดอกเบี้ยที่บริษัทจ่ายต่ำ
ครับ
แต่แล้ว
อือฮึ
เจ้าหนี้เขาต้องได้อะไรเพิ่มอีกอะ จะบอกให้ผลตอบแทนเขาเท่านี้มันเป็นไปไม่ได้หรอก
อืมโอ้ ดูแล้วเขาไปทำอย่างอื่นดีกว่าที่มีผลตอบแทนมากกว่าดอกเบี้ยที่ให้อยู่
มันก็เลยมีการ structure ผลตอบแทนให้กับเจ้าหนี้ออกมาในรูปของ
อือฮึ อือฮึ
ราคาหุ้นที่ มี discount
อาๆๆราคาแปลงที่ discount
ถูกไหม คือขาหนึ่งเจ้าหนี้ก็รับดอกเบี้ยน้อยๆมา
ครับ อืมๆๆครับ
รับดอกเบี้ยน้อยๆจากบริษัท แต่เขาจะไม่ได้ผลตอบแทนก้อนโต
อือฮึ
จากการแปลงสภาพ
อืม
หุ้นกู้
อาๆอาใช่
มาเป็นหุ้นสามัญ แล้วก็ขายทิ้งบนกระดาน
ครับ
ส่วนต่างราคาหุ้นตรงนั้นก็คือผลตอบแทนของเจ้าหนี้
อืม อาๆใช่
ซึ่งอาจจะมากกว่าดอกเบี้ย
อาใช่
เพราะอย่างถ้าย้อนกลับมาดูกรณีของเดลต้าเนี่ย
โอ้โฮ
ราคาถ้าทะลุระดับ 187.60 บาทขึ้นไป
อืม
จะถือว่าสูงกว่าราคาแปลงสิทธิ์นะฮะอยู่ประมาณ 40% สูงกว่านะ
อ่า
งั้นเท่ากับว่าถ้าแปลงปุ๊บปาเลย
โอ้โห อ่าฮะ
ไม้แรกที่แมทช์
ครับ
ก็กำไร 40%
อือหือ40%โอ้โห
เทียบกับดอกเบี้ยปกติปล่อยกู้
มหาศาล ก็อย่างเก่งก็ไม่เกิน5%
5% 6% 7% ว่ากันไป
นะ อ่าครับ
นะแต่นี่เขาได้เลยทันที
อืม
40% คำถามคือ
ครับ
แล้วใครเป็นคนจ่าย
อืมเออ
ไอ้ผลตอบแทนตรงนี้ให้กับเจ้าหนี้
เอ
อันนี้ชวนท่านผู้ชมคิดไปตามกันนะ
อ อ่าอ่าอ่า
ส่งคอมเมนต์เข้ามาได้นะฮะ
ครับอืมฮึ
ชวนคิด
อ่าชวนคิดชวนคิด
ว่าบริษัทจ่ายดอกเบี้ยถูกหรือบางกรณีอาจจะไม่ต้องจ่ายเลย
อืมอืมอืมใช่ใช่ ก็ไปเอาตรงนะฮะส่วนต่าง
อ้าวเฉลยไปแล้วเหรอ
ในตัวหน้าแทน อืมโอ้โห
อ๋อถูกไปเอาส่วนต่างแต่คำถามคือแล้วใครต้องเป็นคนจ่ายใช่ไหมอ๋อโอเคโอเค
แต่ส่วนต่างส่วนต่างไง เออ ขายขายจ่ายแหละขายจ่ายไปส่วนต่างตรงนี้ขายจ่ายขายจ่าย
ก็คือได้ดอกเบี้ยน้อยแต่ไปได้ส่วนต่างราคาหุ้น
อ่า อืม อ่าใช่
จากการแปลงคำถามคือแล้วใครล่ะคือผู้จ่ายดอกเบี้ยที่แท้จริง
ใช่ อ่า อืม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  นะฮะ